พลังเฮงของคนไม่มีดวง คนไม่มีดวงแต่ไม่ยอมแพ้คือคนที่มีพลังเฮงมากที่สุด หลายคนบอกว่าชาตินี้คงไม่มีโชค ดวงมันไม่มางานเลยไม่เข้า ทำดีแค่ไหนก็ไม่สำเร็จเหมือนคนอื่น แต่คุณรู้บ้างไหมครับว่าคนที่บอกว่าไม่มีดวงเนี่ยคือคนที่มีพลังเฮงลึกมากกว่าคนอื่น ต้องพึ่งพลังศรัทธาและระบบชีวิตเท่านั้น นั่นแหละคือสิ่งที่มั่นคงกว่าดวงที่เปลี่ยนไปได้ทุกๆวัน คุณรู้ไหมว่าคนที่บอกว่าดวงดีมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าในหนึ่งปีมี สิบสอง เดือน ใน สิบสอง เดือนเนี่ยมันก็ยังมีทั้งเดือนที่ดีและเดือนไม่ดี และในหนึ่งเดือนอ่ะยังมี สามสิบ วัน สามสิบ วันในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็ยังมีวันทั้งที่วันและดีและวันไม่ดี และในหนึ่งวันเนี่ยมันยังอีกมีอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันยังมีช่วงที่ดีและไม่ดีอยู่สม่ำเสมอ นั่นคือการรักษาดุลภาพของโลกนี้แหละครับ ลองสังเกตดูนะครับ คนไม่มีดวงคือคนที่ฝึกความอดทนมากกว่าคนที่เกิดมาแล้วสบาย คนไม่มีดวงมักจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เพราะไม่มีพื้นที่ให้เขาผิดพลาด และนี่แหละคือพลังลับที่จะทำให้เป็นพลังเฮงระยะยาวๆ แบบที่คนที่ดวงเฮงแค่ช่วงเดียวเนี่ยไม่มีทางสู้คุณได้แน่นอน ผมเคยเจอเศรษฐีที่ไม่มีดวงเฮงเลย ฤกษ์เกิดไม่ดี พื้นฐานดวงก็ติดลบ เส้นลายมือก็ไม่สวย ชีวิตเขาเนี่ยพังตั้งแต่เด็กๆ แต่เขาเลือกทำในสิ่งที่ทุกคนทั่วไปเนี่ยเขามองข้าม เขาเปลี่ยนวิธีคิด เขาจัดบ้านใหม่ เขาอธิษฐานทุกวันด้วยคำพูดที่ทรงพลัง เขาจัดบ้านใหม่ให้พลังงานดีๆเข้า เขาอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังบวก เขาไม่ไปอยู่ใกล้ๆกับพวกที่พลังลบ จนวันนี้เขากลายเป็นคนเฮงที่แบบไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้ ไม่ได้เกิดจากดวงนะครับ แต่เกิดจากพลังเฮงที่เขาสร้างด้วยตัวเองเนี่ยทุกวัน พูดตามผมตอนนี้เลยนะครับ แม้ไม่มีดวง ฉันก็จะสร้างความเฮงของฉันเอง พลังในใจฉันใหญ่กว่าดวงชะตาใดๆ คอมเมนต์มานะครับ ฉันคือพลังเฮง และแชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่เขาคิดว่าเขาไม่มีดวง เพราะพลังบางอย่างไม่ต้องรอให้ดวงมา แต่มันตื่นขึ้นได้ทันทีเมื่อคุณเชื่อ ขอให้เฮงเฮงปังๆกันทุกๆคนนะครับ